มีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนผู้สูงอายุไทยพุ่งสูงขึ้นนะครับ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็ได้รุกวางระบบดูแลสุขภาพ นายแพทย์ณัฐพรวงศ์สุทธิภากรรองอธิบดีกรมอนามัยก็กล่าวภายหลังมีการเปิดงานการอบรมหลักสูตรผู้จัดการการดูแลผู้สูงอายุหรือ Care Manager ผู้สูงอายุของไทยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจาก เจ็ดล้านห้าแสน คนหรือร้อยละ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็น เก้าล้านเจ็ดแสน คนครับหรือร้อยละ สิบห้า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ร้อยละ เก้าสิบห้า มักเจ็บป่วยด้วยโรคความดันโลหิตสูงเบาหวานเข่าเสื่อมซึมเศร้าและก็ทุพพลภาพติดเตียงนะครับมีเพียงร้อยละห้าที่ไม่เป็นโรคส่วนการเข้าถึงบริการสุขภาพยังมีจำนวนน้อยครับคือร้อยละ ห้าสิบหก ขณะที่ร้อยละ เจ็ดสิบสี่ ยังมีพฤติกรรมสุขภาพไม่พึงประสงค์ ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขพัฒนาระบบการสร้างเสริมสุขภาพผู้สูงอายุและก็ผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงรวมถึงผู้ป่วยในระยะสุดท้ายของชีวิตโดยเป็นนโยบายเร่งด่วนเพื่อมอบเป็นของขวัญแก่ผู้สูงอายุตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หนึ่งนายแพทย์ณัฐพรก็กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าสิ่งที่ต้องดำเนินการก็คือการจัดให้มีผู้ดูแลระบบ Care Manager และผู้ดูแลผู้สูงอายุ Caregiver ครับโดยตั้งเป้าครอบคลุม ยี่สิบ จังหวัดในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จังหวัดละ หนึ่งถึงสาม อำเภอครับ อำเภอละ หนึ่งถึงสาม ตำบลเช่นเดียวกัน ซึ่งจะขยายครอบคลุมทุกจังหวัดในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยจำนวน Care Manager และ Caregiver ในแต่ละพื้นที่ครับขึ้นอยู่กับจำนวนผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงในพื้นที่นั้นๆ ก็คือ Care Manager หนึ่ง คนจะดูแลอบรมให้ Caregiver ห้าถึงเจ็ด คน ทั้งนี้ Care Manager และ Caregiver มีการกำหนดคุณสมบัติต่างๆไว้ที่สำคัญต้องมีประสบการณ์ในการดูแลผู้สูงอายุด้วยนะครับ ซึ่งผู้สูงอายุจำนวนเพิ่มมากขึ้น บางที Care Manager Caregiver เนี่ยจำนวนน้อยนะครับ ต้องมีการฝึกเพิ่มเติมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกบุคคลที่อยู่ในวัยรุ่น อยู่ในวัยผู้ใหญ่เข้ามาทำงานตรงนี้ครับ แต่บางทีก็สภาพสังคมคงต้องมีหลากหลายงานมากขึ้น แต่คนดูแลผู้สูงอายุน้อยลงนะครับ น่าเป็นห่วงเหมือนกัน